ราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงแรงนะคะ หลังจากที่คุณไบเดนหรือว่าประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ มีการประกาศเรียบร้อยแล้วค่ะว่าใครที่จะเป็นผู้ถูกเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งประธานเฟด สมัยถัดไปนะคะ final แล้วคุณไบเดนยังคงเลือกคุณเจอโรมพาวเวลประธานเฟดคนปัจจุบันให้นั่งดำรงตำแหน่งประธานเฟดเป็นสมัยที่2ค่ะจุดยืนนี้นะคะทำให้นักลงทุนเนี่ยมีการหันกลับมาคาดการณ์มากขึ้น ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะมีการเดินหน้านะคะปรับนโยบายการเงินจากผ่อนคลายเป็นพิเศษกลับสู่สภาวะปกติ ไม่ว่าจะเป็นการ taper หรือการลดวงเงินการเข้าซื้อสินทรัพย์ตามมาตรการ QE หรือแม้กระทั่งอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ เร็วกว่าการคาดการณ์เดิมค่ะ เพื่อสกัดเงินเฟ้อค่ะ การคาดการณ์นี้เองเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐ มีการพุ่งขึ้นแล้วก็แตะระดับสูงสุดในรอบ 16 เดือนค่ะ บวกรวมกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีก็มีการปรับตัวสูงขึ้น ขึ้นมาเคลื่อนไหวไม่ไกลจากระดับสูงสุดของปีนี้ค่ะ ซึ่งนี่คือปัจจัยพื้นฐานสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวลดลงของทองคำค่ะ ในแง่ของปัจจัยทางเทคนิคค่ะ ทองคำลงแรงจนหลุดระดับแนวรับสำคัญบริเวณ 1,833 1,830 US dollarค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักลงทุนมีการขายตามทางเทคนิคนะคะ Sell Stop Order ทำให้ทองคำร่วงลงต่อจนกระทั่งเมื่อวานนี้ ทองคำมีการหลุดระดับแนวรับจิตวิทยาบริเวณ 1,800 เหรียญแล้วก็ลงไปทำโลที่บริเวณ 1,782 US dollarค่ะ โดยรวมแล้วทองคำลงมากว่า 60 เหรียญแล้วนะคะทองคำทำให้ตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในภาวะขายมากเกินไปหรือว่า oversold ค่ะบวกรวมกับตอนนี้ราคาเริ่มมีสัญญาณทางเทคนิคที่บ่งชี้ว่าโมเมนตัมในทิศทางขาลงชะลอตัวลงบ้างในระยะสั้น สัญญาณที่ว่านั้นก็คือ RSI bullish divergence ใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มองแบบนี้ค่ะ มองว่าทองคำอาจจะเกิดการ rebound กลับในช่วงสั้น แต่ประเมินว่าการดีดตัวกลับเนี่ยตราบใดที่ยังไม่มีปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามาผลักดันราคา และตราบใดที่ทองคำยังไม่สามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านในโซนประมาณ 1,833 ได้ ยังประเมินว่าเป็นการดีดตัวขึ้นเพื่อลงต่อนะคะ ดังนั้นหาจังหวะที่เขาดีดตัวขึ้นในการขายทำกำไรนะคะ หรือในการเปิดสถานะขายค่ะ ประเมินแนวต้านแบบนี้ค่ะ แนวต้านแรกอยู่ในโซนประมาณ 1,809 ถึง 1,811 US dollarค่ะ ยกเว้นว่าทองจะกลับขึ้นไปยืนเหนือ 1,811 ได้นะคะ ค่อยรอขายบริเวณแนวต้านถัดไปที่ 1,826 ถึง 1,833 US dollarค่ะ นี่คือฝั่งบนค่ะ ฝั่งข้างล่างนะคะ คนรอเข้าซื้อไม่ต้องรีบร้อนค่ะ หาจังหวะที่ทองคำเขาสามารถสร้างฐานของราคานะคะ แนวรับวันนี้ประเมินโลของเมื่อวานนี้บริเวณ 1,782 เป็นแนวรับแรกค่ะ แต่อยากให้เผื่อไม้นะคะ ว่าในกรณีที่ทองคำหลุดระดับ 1,782 เนี่ย จุดซื้อจะต้องถอยลงมาค่ะ อยู่ในบริเวณ 1,773 ถึง 1,769 US dollar ounce นะคะ โดยรวมแล้วทองคำนะคะ ระยะสั้นมีการปรับตัวลดลงแรง แต่ภาพหลักของทองคำค่ะ ตราบใดที่ยังยืนเหนือประมาณ 1,757 อาจจะเกิดการ rebound กลับในช่วงสั้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าทองคำหลุดระดับ 1,757 อาจจะทำให้ภาพรวมทองคำในระยะกลางมีการเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นนักลงทุนยังต้องระมัดระวังในการลงทุนเช่นเดิมค่ะ รวมถึงวันนี้เองค่ะจะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลายรายการ แล้วก็หลายรายการเป็นตัวเลขที่สำคัญนะคะ อาทิเช่นจะมีการเปิดเผยประมาณการครั้งที่ 2 GDP ประจำไตรมาส 3 ของสหรัฐ ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือเป็นตัวเลขที่เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของเฟดนะคะ อย่างตัวดัชนีการใช้จ่ายส่วนบุคคลพื้นฐานหรือว่า Core PCE นะคะ รวมถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคช่วงท้ายจากมหาลัยมิชิแกน ตัวเลขพวกนี้ถือว่ามีนัยยะสำคัญ แล้วก็อาจจะทำให้ทองคำค่ะ ในช่วงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ รวมถึง 4 ทุ่ม มีโอกาสเคลื่อนไหวผันผวนได้ค่ะ ก่อนจะลากันไปวันนี้ขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น 80% ทุก Product ลดตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำค่ะ หรือใครสนใจเทรดในตลาด global market นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว COMEX Gold นะคะ Bitcoin Futures หรือแม้แต่กระทั่ง Indices Futures ไม่ว่าจะเป็น S&P 500 Futures Dow Jones Futures ก็สามารถที่จะมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ